ชิป Snapdragon แปด เอส Gen สี่ เป็นชิประดับกลางหรือระดับเรือธงคลิปนี้ <laughs> คือมันมีหลายคนงงนะครับว่า Snapdragon แปด เอส Gen สาม Gen สี่ เนี่ยครับมันเป็นชิปเรือธงไหม แล้วมันต่างกับ Snapdragon แปด Gen สอง Gen สาม ยังไง เพราะว่าประสิทธิภาพของมันเนี่ยใกล้เคียงกันแบบงงๆเลยนะ มีแค่คำว่า แปด เอส นี่แหละ มันหมายความว่ายังไง คือ Snapdragon แปด เอส Gen สี่ นะครับ เป็นชิปของ Qualcomm เขาตั้งใจวางตัวนี้นะ ไว้ตรงกลาง ระหว่างกลุ่มพรีเมียมแล้วก็กลุ่ม flagship แสดงว่า flagship อยู่ตรงบนนะพรีเมียมอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงกลาง ไม่แรงสุดเหมือน แปด Gen สาม แต่ก็ไม่ลดสเปคหนักแบบซีรีส์ เจ็ด อยู่ระหว่างกลาง จุดขายหลักของชิปตัวนี้นะครับ ก็คือความคุ้มค่าได้ประสิทธิภาพแบบเรือธงด้วย แต่ราคาประหยัดกว่า ทีนี้จะมีคำถามว่าทำไมไอ้เจ้า แปด เอส เนี่ยมันแรงเท่าๆกับเรือธงเลย อย่างแรกนะ มันใช้สถาปัตยกรรมใหม่แบบเดียวกัน แปด เอส Gen สี่ เนี่ยคาดว่าจะใช้สถาปัตยกรรม Oryon ซี พี ยู แบบเดียวกันกับ Snapdragon แปด Gen สาม ที่แรงแล้วก็ประหยัดพลังงาน แล้วก็มันยังรองรับแรมที่เป็น แอล ดี ดี อาร์ ห้า เอ็กซ์ ยู เอฟ เอส สี่จุดศูนย์ แล้วก็ยังรองรับ Wi-Fi เจ็ด ด้วย อันเนี้ยเหมือนชิปเรือธงเลย แล้วก็อันถัดมาคือในเรื่องของ เอ ไอ ก็แรงครับ ไม่แพ้รุ่นใหญ่ เพราะว่ามันมี เอ็น พี ยู ก็คือ เอ ไอ Engine รุ่นใหม่ที่รับรอง เอ ไอ on device แบบเดียวกันเลยกับชิประดับเรือธง เช่น Chat เอ ไอ หรือฟีเจอร์กล้องอัจฉริยะในเครื่องเลย ถัดมานะยังรองรับการถ่ายภาพถ่ายวิดีโอระดับสูงด้วย คือมันรองรับการประมวลผลของการถ่ายวิดีโอเนี่ยเทียบเท่ากับระดับเรือธง อย่างเช่น การถ่ายวิดีโอ โฟร์ เค เอช ดี อาร์ ถ่ายกลางคืนแบบเทพๆอ่ะกันสั่นก็คือแบบดี มันก็เลยทำให้คนสับสนว่าเอ้ยมันต่างกันยังไง มันใกล้เคียงกันเหลือเกิน สรุปนะครับไอ้เจ้า Snapdragon แปด เอส Gen สี่ เนี่ยมันก็เหมือนกับเอาตัวชิปของเรือธงเนี่ยมาปรับแต่งนิดหน่อยนะครับให้ราคามันถูกลง แล้วก็ยังใช้งานดีเทียบเท่ากับเรือธงในราคาที่ประหยัดขึ้นแค่นั้นเอง แต่ส่วนตัวพี่เอกนะครับมือถือที่ใช้ชิปตัวนี้นะจะเอามาใช้พวกถ่ายวิดีโอได้ดีขึ้น ตัดต่อเล่นเกมอะไรพวกนี้ครับได้ดีขึ้น